สนับสนุนโดยไอศครีมวอล
Happy
อ่ะไอไอมาแล้วไอมาแล้ว
นี่กูไม่รู้ด้วยนะเอามือมาปัดด้วยนะกูไม่รู้
โอ้ กูไม่รู้
กูไม่รู้มารู้แล้ว
โอ้โหดูดูท่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอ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 
ดูท่า
สวัสดีครับสวัสดีครับอันยอง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นายแบบมืออาชีพเขาเดินกันอย่างนี้เหรอ
สวัสดีครับ
นี่แหละ
เหมือนท่านกหนูเหมือนท่านกกระยางหนูคลองเตยเลยอะ
อย่ามายุ่งกับพี่หนูเอากลับมา
เอาเหรอเหรอ
ยังไงพี่เกาหลีครับ
เออเกาหลี
เกาหลีสบายมากครับผมนี่ดูการแต่งตัวครับพร้อมมากในการไปเที่ยว
เกาหลีมาก
เออ
เกาหลี
อันนี้คือเป็น
นี่
Korean style
Korean style
อย่าเพิ่งนะถ้าไม่ใช่ไอซ์สึอะ
ครับ ครับ
อ่ะลองมองดีเหมือนคนขับแท็กซี่ป่ะเหมือนคนขับแท็กซี่ป่ะเหมือนคนขับแท็กซี่ป่ะ
ครับ
ไม่เหมือน
อ่าไม่เหมือน
เสียหมดมาโถ
บ้า
อ๋อสวยรอรอรอ
โอ้โห หล่อระดับนี้
รอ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 
แสดงว่าเราจะต้องเตรียมตัวทุกอย่างที่เป็นเกาหลี
อ่า
ครับ
อาหารเกาหลีเราจะกินภาษาเกาหลีเราจะเรียนพูด featuring กับคนเกาหลีเราก็จะทำ
จัดไป แล้ว
อืมดี
ผมเคยแล้วพี่
ฮะฮะฮะเคย featuring กับคนเกาหลีเหรอ
เป็นไงอ่ะไม่เคยครับพูดเล่นครับ
แหมเห็นเขาเคิร์มมาเคิร์มตามเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
อ่ะมันเป็นยังไงเป็นยัง
อ่ะ
เดี๋ยวจะให้พี่เต๋
ไง
ยังไงยังไง
อสอนว่าการ
อ่ะ
featuring คนเกาหลีเนี่ยทำยังไงสิครับ
โอ๊ยลามก
อ่า
ไม่ใช่
เป็นคนไม่ลามกเลย
โอ้ไม่ลามกเลย
เป็นคนไม่ลามก
ไม่ลามกเลย
เป็นคนไม่ลามก
เราแค่อยากจะแบบให้ไอซ์เนี่ย train เราเกี่ยวกับอาหารการกินเพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมไปเกาหลีไงหน่อย
ครับ ได้เลย
อ๋อ
ได้เลยครับโอเคงั้นงั้นตามมาเลยครับ
เออเออ รอตั้งนาน
โอเค
มาหนุ่มๆ
สเต็ปที่หนึ่ง กินอย่างเกาหลี
เอาละค่ะดังคำโบราณที่ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อ่ะ
แต่ถ้าอยากท้องไม่มีพ่อให้เดินมาหาพี่เต๋อนะคะ
ดีครับ
ปิงปองค่ะ ทุยค่ะ
อาหารค่ะโต๊ะอาหารค่ะเช็ดนิดนึงนะคะ
อ๋ออย่าอย่าขอโทษขอโทษค่ะขอโทษค่ะล้อเล่นล้อเล่
ค่ะ
นเอาละออกอ่าวกันมาเยอะแล้วนะครับมาทำความรู้จักอาหารเกาหลีจริงๆกันดีกว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาพาเรานะฮะทำความรู้จักกับอาหารเกาหลีกันนั่นคือคุณนิกผู้บริหารแห่งร้านตักกัลบี้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เออตบมือก็มาเลยอย่างเงี้ยเห
นี่กินกันนะ
ตบมือมาเลย
รอ
มาเลยฮะ
ทันทีครับ
ตบมือแค่ตบมือก็มาแล้วสวัสดีคร
โอเคครับสวัสดี
คุณนิกสวัสดีครับ
ับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญนั่งเนอะเพราะเราไม่ปกติต้องยืนแล้วก็รอนั่งเลยค่ะ
โอเคครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
อ่ะ
อ่ะคุณนิกนะคะคือเรามาที่นี่เนี่ยรู้สึกว่าของเขิงอะไรในเมนูน่ากินมากมีเรื่องอยากจะถามค่ะ
ฮะ
ครับ
ว่าอันนี้มีไว้ทำอะไรคะ
อันนี้จริงๆไว้
อ๋อนี่เอาไว้นี่ใช่ไหมฮะสั่งของใช่ไหมฮะเอ่อผมต้องการชาสักหนึ่งแก้ว
พี่เต๋
ใช่
ใช่ละ
อจะบ้าเหรอเขามีไว้ทำอันนี้
อืม
อะไรอ่ะ
ใจผมเนี่ยเหรอ
ใจผมแล้ว
อ๋อ
ใจผม
กินข้าวกินข้าว
นั่งนั่งกินอยู่แล้วบอกว่าผมเสียทรงไง
ร้อนผมเสียทรง
อ่า
สเปรย์
เออดีนะ
เออ
ละลายอย่างงี้
ดี
จะบ้าเหรอ คุณนิกมันมีไว้ทำอย่างนี้ค่ะ I don't want to die I don't want to die ตลกปะ
ตลกดี
ตลกอยู่ตลกอยู่
ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมตลกหรือเปล่า
ครับ
แต่พวกเราในที่นี้ก็บันเทิงนิดนึงใช่ไหมครับคุณนิกฮะ
เป็นจริงเป็นจังไปซะหมดเลยนะครับ
ถามคุณนิกดีกว่าว่าอาหารเกาหลีที่วันนี้เราจะได้กินเนี่ยมันจะเป็นอาหารเกาหลีสไตล์ไหนยังไงฮะ
วันนี้ที่นิกนำมาคือเป็นเมนูเมนูลาวาสไตล์ครับ
ครับ
คือเป็นเมนูคาบี้ของทางร้านเนี่ยแหละครับแต่ว่าจะมีเนื้อสัตว์เป็นไก่หมูแล้วก็ซีฟู้ดมาให้ด้วยเลย นะฮะและในชุดนี้จะมีแบบว่าชีส add on มาให้
โอ้
โอ้
ดีมากอาหารเหรอบริกร
อาหาร
ดีมากเลยนะลูก
อาหารเรานี่คือจะเห็นว่าแบบจริงๆจะเสิร์ฟมาแบบสดๆ
ครับ
ครับคือเราจะต้องมาแบบบริการตักให้ที่โต๊ะ
อ๋อเดี๋ยวมีคนมาตักให้
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้นี่ลงมือทำให้เองเลย
โอ้ เป็นเชฟกิตติมศักดิ์
อันนี้ก็เริ่มตัดพวกกับเนื้อสัตว์ที่เป็นซีฟู้ดอะไรเงี้ยให้มันพอดีคำก่อน
อ๋อเป็นชิ้นแบบพอดีคำโอ้นั่นชีสดูฮะ
ชีสนี่มาแบบ
เต็มจานเลยฮะ
อยากกินแล้ว
พอมันโดนความร้อนมันก็จะละลายเป็น
เมื่อไหร่จะเสร็จนะคะอยากกินมากแล้วค่ะ
จะประมาณสักพักหนึ่งครับ อันนี้เดี๋ยวผักกบให้แบบว่าความร้อนมันตลบอบอวนอยู่ข้างใน
เนื้อสัตว์จะได้สุกได้เร็วขึ้นนะฮะ
ครับเดี๋ยวพวกเรานะครับก็จะกินกันต่อนะครับ แล้วคุณนิกก็ยังไม่ไปไหนครับผมจะพาเราไปทำโอ้ยทำอาหารเกาหลีกันบ้างครับผม
ได้ครับ
ส่วนตอนนี้ขอกินก่อนครับ
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าไงบ้าง
ขอกินก่อนครับ เอาละครับหลังจากที่เราชิมอาหารเกาหลีมาแล้วคราวนี้ถึงคราวที่เราต้องมาลองทำอาหารเกาหลีดูบ้างนะครับ
ครับ โอเค
ซึ่งเพราะว่าเราทั้งหมดเนี่ยจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีประมาณ ครึ่งเดือนให้ได้ ได้
อ่า
ใช่
ครับผมเมนูที่เราทำวันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูที่หลาย ๆ คนรู้จัก
คือนึกถึงเกาหลีต้องนึกถึงเมนูนี้
ใช่ครับรู้จักแต่ไม่เคยทำ
อ่า
เราจะมาทำให้ดูไม่ใช่ครับพี่ <laughs> กิมจิครับกิมจิผมชอบมากและอยาก
ชอบไหม
ทำมากชอบครับ
ชอบชอบ
เผ็ดๆเนี่ยชอบครับ
กิมจิกิมจิของไอรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
ต้องลองชิมดูครับ
ปลาแรมปลาแรมเนี่ยเลยอ่ะปลาแรมปลาแรมเนี่ยเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองวันนี้เลยครับ
ในขอเบิกลำต้นดูก่อนได้ไหม
มีแต่ลำแข้งเหรอพี่
อุ้ยมันโหดว่ะมันโหดนะเว้ย
รอเล่นรอเล่น
สักที
นั้นดีเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เรามากันแบบ วี ไอ พีทั้งได้ทานอาหารแบบเกาหลีแบบ
จ้ะ
วี ไอ พีเพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำกิมจิแบบ
ค่ะ
วี ไอ พี กันเลย
อันเดอ
เพราะฉะนั้นขอเบิกตัวคุณนิกนะคะมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ
เย้ต้อนรับคุณนิกครับ
คุณนิกเชิญค่ะ
คุณนิกเชิญครับ
ทีนี้คุณนิกก็ประจำที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมไหมคะที่จะสอนวิธีการทำกิมจิให้กับหนึ่งตุ๊ดแล้วก็หนุ่มๆอีกสามคน
พร้อมแล้วครับ
อ่ะพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะรอดู
โอเคครับ
ค่ะต้องทำยังไงบ้าง
อ่า
ต้อง
ก็ถอดเสื้อ
พับแขนเสื้อก่อน
เสื้อก่อน
อ่ะ
จริงๆในนี้แอบเตรียมพร้อมมาก่อนแล้วเพราะหัวผักกาดเนี่ยจริงๆเราต้องเราต้องอ่านำมาแช่น้ำเกลือไว้ก่อนประมาณ หนึ่งวัน
อ๋อ
โอเคครับ
ลองกิมจินี่มันมีอะไรบ้างนะฮะส่วนผสม
ตอนนี้ก็เริ่มทีละอย่างกันเลยอันนี้เป็นอ่าน้ำสาลี่ขูด
น้ำสาลี่
สาลี่ขูด
สาลี่ขูด
น้ำตาลครับเป็นน้ำตาลที่แบบว่าต้มแบบเพื่อเป็นน้ำเชื่อม
อ๋อ
วิธีทำกิมจิง่ายแสนง่าย เพียงนำส่วนผสมทุกอย่างมาคลุกเคล้าเข้าหากันคลุกไปคลุกมา และจากนั้นนำส่วนผสมที่ได้มาละเลงบนผักกาดขาวให้ทั่ว ทุกซอกทุกมุม ทาถูทาถู จากนั้นก็พัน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 ผักกาดให้เป็นก้อนๆ ก็เหมือนกับที่คุณนิกกำลังทำอยู่นั่นเอง ว่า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 แต่ เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นมันซองอะไร
ไม่ใช่นะพี่
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะมีน้อยก็ทำน้อยมีมาก
ไม่ใช่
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 แล้วนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดีกว่านะจ๊ะ
อ้าวมาแล้วครับภารกิจของเราวันนี้
ภารกิจสินากิมจิ mission ให้จับคู่แข่งกันทำกิมจิภายในเวลา สอง นาที เพื่อดูว่าทีมใดเสร็จก่อน เออ
โอ้โหสบายมากครับ เพราะว่าเรารู้วิธีการทำกิมจิแล้ว
เอาละครับภารกิจการทำกิมจิของเราภายใน สอง นาทีว่าทีมไหนจะเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเรากำลังจะเริ่มต้นณบัดนี้ แต่ว่าเรามีชื่อทีมด้วย
ครับใช่แล้วครับ
เราคือ
เราคือ
เต๋อเพชรเสร็จช้า บอกมาขึ้นดิตะตะ
อยากได้กี่ครั้ง
ตะ
โอ้โห ชื่อยาวมาก บอกเลยกว่าจะถึงท่อนฮุก
แพ้แน่นอน
เยอะฉันเห็นอยู่ กว่าจะได้ชื่อทีมสอดคงสอดคล้อง
เอออ่าพร้อมยังอ่ะ
ฉันไม่ยอมเธอหรอก
เธอยังไม่ยอมฉันเลย
ปรับตกค่ะเขาจัดเรียงเขาจัดเรียงถ้วยชามค่ะ
ยังครับยังยัง
ก็ทำเหมือนกันอ่ะ
ช่างดูเป็นการแข่งขันที่มีความจริงจัง เจ้มจนที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้แม่ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยว่าจุดจบของผู้ชนะจะเป็นอย่างไร
เปิดเปิดเปิดนี่เออได้แล้ว
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะสวยงามวางวางวางอย่างสวยงาม
เสร็จแล้วครับ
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 คุณมัวแต่ทำอะไรกันอยู่คะบอกมาคืนนี้
เสร็จแล้วไงเสร็จแล้วนี่ไง
จะเสร็จยังจ๋า
แล้วเหมือนกันครับ
นี่ครับ
ครับนี่
เสร็จก่อน
ขอดูบทลงโทษครับทีม
ทีมที่เสร็จช้าเป็นคนอ่านด้วยกันนะ
เย้
โดน
ใครอ้าว
อะไรนะ
감사합니다
안녕하세요. 혹시 한국 분이세요? 화장실 어디예요?
เกาหลี
ที่ไทยจะมีทอมใช่ไหมครับแต่ที่เกาหลีจะไม่มีทอมแต่จะมีเลสเบี้ยนครับเยเคอะเยเคอะ
Yes. เยเค
เยเคอะ
เยเค
วันนี้เป็นเกย์
คล้ายๆกะปิเยอะเคย
น้ำพริกกะปิ
เยเคอะ
สนับสนุนโดยไอศครีมวอล
อันนั้นก็แบบ
หน้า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 จะหัวโขกแล้ว
เจ็บไหมลูก